สวัสดีครับ มาพบกับจิ๋ว88 HP อีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมา เรียกว่ามาเติมน้ำมันเครื่องดีกว่าครับ เพราะว่าเราเพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องไปได้ประมาณ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ คือปกติเนี่ยผมจะเอารถเข้าศูนย์นะครับ ก็จะหมดประมาณ 6,000 7,000 แล้วแต่รายการที่ทำนะครับ แล้วก็ครั้งนี้ก็เลยเอาซื้อน้ำมันเครื่องไปให้ช่างที่รู้จักกันนี่แหละเขาเปลี่ยนให้ แล้วก็เลยให้เขาซื้อน้ำมันเครื่องให้เลย แต่ว่า เขาเติมให้แค่7 ลิตรนะครับ เราก็เลยซื้อ สั่งน้ำมันเครื่องมาอีก1 ลิตร แล้วก็เพื่อมาเติมเพิ่ม เขาน่าจะคิดว่ามันน่าจะเหมือนกับพวกไม่แน่ใจว่าพวก น่าจะเป็น D-Max หรือพวก Vigo Revo พวกนี้นะครับ น่าจะเติม7 ลิตรกว่าๆแต่ ของ Ford Ranger เนี่ยในคู่มือมันจะบอกว่า 8.5 ลิตรนะครับ แต่เขาเติมไปให้แค่7 ลิตรก็เราก็เลยซื้อเพิ่มมาอีก1 ลิตรเพื่อที่จะมาเติมครับ ไม่ก็เอามาใกล้ๆ นี่นะครับน้ำมันเครื่องที่เราซื้อมานะครับ น้ำมันเครื่องมันก็จะมีอยู่เป็นสำหรับน้ำมันเครื่องดีเซล ก็หลักๆจะเป็นมีน้ำมันเครื่องอยู่3ชนิดนะครับ ซึ่งมันจะ3จะแบ่งตาม มาตรฐานของ standard น้ำมันของอเมริกานะครับ จะมีทั้งน้ำมันเครื่องแบบธรรมดา เขาเรียกเป็น จำชื่อไม่ได้แล้ว แล้วก็มีน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์แล้วก็น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ นะครับ ตัวนี้ก็ เขาบอกว่า เป็นของcastrolนะครับ จะเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์นะครับถ้าดูจากนี้ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ แท้ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ การเลือกน้ำมันเครื่อง ก็จะมีตัว ข้างหน้านะครับ 5W เนี่ย 5W หมายถึงว่าเป็นจุดติดลบของอุณหภูมินะครับ ก็คือมันจะเริ่มที่ 0 ถ้า 0W เนี่ยจะอยู่ที่ 35 องศา ที่น้ำมันจะเริ่มหนืดเป็นไขนะครับ ที่มันจะเริ่มเป็นไขที่ 35 องศา ส่วน 5W เนี่ยจะ ได้ที่ 30 ติดลบนะครับ ติดลบ 30 องศา ถ้า 0W เป็นติดลบ 35 องศา ถ้า 5W ก็ 30 องศา ถ้าเป็น 10W ก็ 25 องศาอะไรอย่างเงี้ยที่ ลบ 25 องศานะครับ คือจะเป็นค่าติดลบของอุณหภูมิ ซึ่งประเทศไทยเราก็คงไม่อะไร ส่วน 30 ตัวข้างหลังเนี่ย คืออันนี้หมายถึงค่าความหนืดของน้ำมัน ในกรณีที่เครื่องยนต์ทำงาน คือมันจะเป็นตัวที่ไปเคลือบแล้วเป็นฟิล์ม ให้นะครับ ก็คือจะมีตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ไปจนถึง 60นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น 60 สูงสุด คือค่าความหนืดก็คือจะใช้กับพวกเครื่องยนต์ที่ใช้งานหนักๆ ใช้งานสูงๆ หรือรถที่เก่าๆเนี่ย คือมันถ้ายิ่งหนืดหนืดมากๆ มันก็ จะช่วย รักษา หรือแบบเคลือบเครื่องยนต์ให้ได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้ใช้ที่ 20-40 ก็พอ ส่วนตอนนี้รถเราก็ 5 ปีแล้ว ผมก็เลือกใช้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ถ้าดูตามคู่มือของ Ford เนี่ยเขาก็ ถ้าเรื่องน้ำมันเครื่องนะครับ เขียวหรือเป็นกระป๋องเป็นขวดเขียวๆนะครับ นั่นจะเป็นน้ำมันเครื่องน่าจะเป็นตัวนั้นน่าจะเป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์แต่ถ้าสังเคราะห์แท้ก็จะเป็นสีทองๆอย่างนี้ ผมก็เลยเลือกเปลี่ยนที่จะมาใช้แบบนี้นะครับเพิ่งเติมไปก่อนหน้านี้ 7 ลิตรนั่นก็ แบบนี้ตัวนี้เลยนะครับ 7 ลิตรตอนซื้อให้ช่างซื้อให้นะมันจะเป็นแกลลอนช่างซื้อมาแกลลอน 6 ลิตร แล้วก็มีแกลลอนเล็กอย่างเงี้ย อีก 1 ลิตรนะครับ ก็หมดไปประมาณ 2,000 กว่าบาท ส่วนอันนี้ก็ผมก็เลยสั่งซื้อจาก Lazada มาประมาณ 389 บาทนะครับ ก็ตีไปแล้วก็เรารวม 3,000 บาท ถ้าเกิดว่าไปเข้าศูนย์ คือหมดไปเราคือตอนนั้นเช็คราคาโทรเช็คราคากับทางศูนย์นะครับ ว่าเข้าศูนย์รอบนี้มันเป็นรอบ 70,000จำไม่ได้ 75,000 โลหรือเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะฮะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ 80,000 กว่า ก็วิ่งมาสักพักแล้ว ตอนนั้น 6,000 กว่านะครับ ซึ่งถ้าเข้าไปจริงๆก็จะหมดเราๆก็เยอะอยู่นะครับ อันนี้เราก็เลยซื้อเปลี่ยนเองก็แค่ประมาณ 3,000 ก็ลดไปได้เยอะนะครับ ครึ่งต่อครึ่ง แต่ว่ามันก็มีรายละเอียดอย่างอื่นอีก พวกกรองอากาศตัวเนี้ย กรองแอร์ที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วเนี่ย อันนี้ผมก็ซื้อสั่งจาก Lazada มาแค่ไม่กี่ร้อยบาทเอง ก็รวมๆแล้วตกไป ทั้งหมดตอนนี้หมดไปประมาณ 3,500 ถ้าดูจากรายการถ้าเข้าศูนย์ก็จะมีรายการแค่นี้นะครับ ช่วงระยะนี้ที่ผมเช็คกับทางศูนย์ ส่วนพวกตั้งศูนย์ถ่วงล้ออะไรเราเพิ่งเปลี่ยนล้อมาแล้ว ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็เห็นอยู่แล้ว ก็เราก็ตั้งศูนย์จาก B-Quik จะอะไร ก็ไม่มีอะไรที่ต้องเช็คอีก เพราะฉะนั้นก็ลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะพอสมควร ซึ่งรถเก่าๆหรือรถที่เครื่องหมดประกัน จากศูนย์แล้วอะไรเนี่ย ผมว่าถ้าเราทำเองได้ก็ทำเองมันก็ลดค่าใช้จ่ายได้เยอะนะครับ แล้วก็ มันสนุกด้วยการทำรถเองดูรถเอง ซ่อมบำรุงเองอะไรเนี่ยผมว่ามันสนุกนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นแต่งรถเล่นรถอะไรพวกนี้ มันจะเหมือนพวกอย่างพวกในอเมริกาพวกฝรั่งเนี่ยถ้าดูคลิปจากยูทูบเบอร์ของพวกอเมริกาอะไรเขาส่วนใหญ่เขาจะทำรถเองกันที่บ้านแต่งรถเองที่บ้านนะครับเขาจะสั่ง อุปกรณ์สั่งอะไรมาทำกันเอง ซึ่งมันก็จะได้ feel อีก feel นึง คราวนี้ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเช็คดูก่อนว่าไอ้ที่เราเติมไป7 ลิตรเนี่ย ระดับน้ำมันเครื่องเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ดำมาก เดี๋ยว หาทิชชู่ไม่เจอ มันก็ไม่ถึงกับขาดนะครับมันก็ไม่ขาด7 ลิตรคือมันก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าน้ำมันเครื่องมันน้อยกว่า จากที่มันควรจะเป็นนะครับ มันก็จะทำให้เครื่องยนต์ของเรา สึกหรอเร็ว เพราะฉะนั้นเราก็เติมให้มัน พอดีดีกว่าเนี่ยถ้าดูจากอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ขาดอะไรแต่น้ำมันเครื่องก็ดำหน่อยนะ เนี่ยถ้าดูก็ดูจากขีดลายๆของมันเนี่ย แต่เดี๋ยวเราเติมไปเลย เพื่อให้มันครบ8 ลิตรพอ จริงๆใน คู่มือมันบอกว่า 8.5 นะครับ คือการที่เขาทำมาแบบนี้เวลาเราไปทำเนี่ยมันไม่มีหรอกขายครึ่งลิตรหรือ 0.5 ลิตรเนี่ย พอเหลือปุ๊บมันก็จะกลายเป็นว่าแต่เวลาศูนย์เขาเบิก9 ลิตรอย่างเงี้ย มันก็คิดเต็มไปแต่จริงๆเราเติมแค่8 ลิตรมันก็ใช้ได้ สู้เราแล้วเราก็เติม หรือแล้วเราก็อาศัยถ่ายเอาไม่ต้องถึง 15,000 โลเราก็ถ่ายเอาก็ได้ โอเค ไม่มีกลวย มองไม่เห็น ตัวเตี้ยไปหน่อย เติมไงเนี่ย จะเทลงไปอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีกลวยนะครับ ลงรูเป๊ะ ไม่ถ่ายห่างๆก็ได้ถ่ายคนเทนะ โอเค ไม่รู้มีหกรั่วอะไรหรือเปล่ามองไม่เห็นเลย เดี๋ยวขอเช็คให้ดูนิด โอ้มีหกไหมเนี่ย เดี๋ยวปิดฝา เช็ดก่อนนะครับ มันหกเดี๋ยวมันเยิ้มเดี๋ยวมันสกปรกเครื่องนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมประกอบนี่เข้าอีกที สำหรับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ